เอาแล้วสบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบกับ LGG Laogamergod เนาะกับการเล่นเกม Gray Zone มื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดภารกิจต่อเนาะตัวนี้เราจะเป็นภารกิจสำรวจโฮงเลื่อยไม้เถื่อนเนาะที่ว่าเพิ่นสั่งห้ามบ่ให้ตัดไม้แล้วยังมีการลักลอบตัดไม้เถื่อนส่งออกอยู่เนาะมื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดภารกิจสำรวจเนาะจะมีอยู่2ภารกิจตัวหนึงก็มาซอกหาข้อมูลมีอย่างบูเนาะส่วนตัวที่2นั้นมาซอกหาคนตายบ่มาซอกหาคนอีกแล้วเนาะน่าจะบ่รอดแล้วเพราะแต่ละเทื่อที่มันให้เราไปซอกหาคนในเกมนี้บ่รอดจักเทื่อเนาะเทื่อนี้ก็น่าจะคือกันเนาะ จะมีอยู่2ภารกิจตัวนี้คนยิงคนยิงคนยิง แต่ว่าเห็น <laughs> พอแต่บินมาฮอด มี คนทางเฮาอยู่แล้ว2คน <laughs> มากะสิบ่ได้ยิงคือเก่าอีก เบิ่งทรงแล้วนี่ <laughs> ช่วงนี้เฮ็ดภารกิจยากเนาะเฮ็ดภารกิจมันโคตรยากเลย เพราะว่าแต่ละเทื่อไปมีคนมาญาติเฮ็ดตลอดเลย <laughs> ยนมาอีกละ ภารกิจของเราก็จะมีอยู่ตัวนี้เนาะ ให้ซอกหา คนที่ถูกเสื่อนไว้โอเค น่าจะอยู่ใส่วะ น่าจะเป็นซากศพเนาะเขาเคยเห็นอยู่แล้วเขาเคยมาสำรวจอยู่ ซากศพน่าจะอยู่แถวแถวแถวพี่ มันจะมีห้องหมอเนาะ อันนี้ อันนั้นศัตรู มันจะมีห้องหมอเนาะแล้วซากศพน่าจะอยู่ห้องหมอ น้ำหวานบ่เอา เบียร์ลาว หยนไผ่มาอีกละ หยนไผ่มาอีกบ่ฮู้เนาะมีแต่คนในเขตนี้ บ่ได้อยู่บ่ได้เซายามใด โอ้ โหแตกเต็มเลย เอา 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 <laughs> หมักแตกที่เขาเอาเนาะมักหมักแตกเลย เอาหมักแตกมาเล่นเนาะ อันอื่นบ่มียามันแต่หมักแตกเขาจะเอา แม็กเป่าบ่ โอเคมีคนโยนหมักแตกเปล่าให้ห่วย ได้ใจกูละเว้ย อันนี้เป็นโฮงอย่างวะ อันนี้เป็นโฮงอย่างวะ แนวเกาะ แนวยกเครื่องเนาะตัวนี้น่าจะเป็นยกเครื่องเอาไว้ยกไม้บ่ มันคือมาตั้งอยู่เนี่ยมันสิยกแต่มันบ่ต่ำหลังคาวะ <laughs> แนวตึกเบ็ดใหญ่ <laughs> ตึกปลาสลาม เป็นเคนเนาะตัวนี้เป็นขนไม้นี่ก็มีเคนคือกัน ซากศพโอ้ตกใจห่า <laughs> โบซินบ่เอา ปืนสั้นบ่เอา ซากศพผมเคยเห็นอยู่ใช่ปะ อันนี้นับเป็นซากศพบ่วะ <laughs> ให้มาซอกหาหมู่ที่ตาย อ๋อ อันนี้มันภารกิจตัวไหนนี่ ภารกิจสำรวจโอเค มาสำรวจแผนที่ตัวนี้เนาะสำเร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจโอ้นี่มันอย่างนี้ แผนการตัดไม้ของกระเจ้าว่าเขาสิตัดไม้ไปใส่แน่ โอ้ กินเหล้าแล้วก็เฮ็ดเส้นรถเนาะสู่นี้เนาะ กินเหล้าแล้วก็เลาะตัดแต่ไม้ห้ามแต่ใดก็บ่ฟังเนาะพวกนี้พวกตัดไม้เถื่อน สั่งห้ามอะไรก็ยังมีการลักลอบตัดอยู่ โอเคไป ตอนนี้ก็เหลือแต่ไปซอกซากศพเนาะ นี่ขี้เลื่อยกองเป็นภู นี่ไม้แป้นไม้อัดมันลักตัดส่งออกเนาะพวกนี้พวกตัดไม้เถื่อน อ๋อ ถึงว่าพวกมันสิอาวุธครบมือปานใดแต่เฮาก็บ่ย้านเนาะ เพราะว่าเฮามาเทื่อใดเฮาบ่ได้สู้เลย <laughs> หมู่มาจัดการให้บ่เลยบ่ได้เห็นหยังเลยเว้ย ภารกิจแต่ละเทื่อเลยมีแต่ย่างเลาะอย่างเดียวนี่ศพนี้ศพนี้เอ้าบ่แม่นว่ะ บ่แม่นว่ะ นี่นะ มาโลเกตสบงสา บ่แม่นว่ะศพนี้นะ ศพนั้นยังบ่แม่นเทื่อ เดี๋ยว อยู่ใส่อีกว่ะศพ นี่บ่มีมีแต่ยา ศพนี้บ่มีเดี๋ยวซอกก่อน <laughs> เมื่อต้นไม้หัก เนาะมันชื่อว่าต้นไม้หัก โอ้ศพนี้ว่ะโอ้ศพนี้บ่แม่นศพนี้ศัตรู โอ้แตกอีกละ เห็นแต่มันแตกเว้ยอ๋อทิมยังวะ ทิมแนวกินเนี่ยทิมซะ เอาหมกแตกมา <laughs> เอาหมกแตกเว้ย นี่รถ ไปเดี๋ยวซอกต่อไปศพยังอยู่ใส่อีกวะ หมอนี่เดี๋ยวมีกระแจวะ สำรวจกระแจไปในตัวเนาะ โอเค บางเทื่อมันก็หลายโพดเว้ยผู้เล่นหลายโพดเว้ยบางเทื่อ ไปใส่ก็บ่ได้ยิงเนาะมีคนจัดการให้ตลอด เนี่ย นี่ก็หมอนี่มาเอาเครื่องอีกละดิ เอาแล้วแม่มึงอยากได้อย่างกูซอกระเบิดเดี๋ยวนี้ <laughs> สว่านเจาะหัวมันนัวนี่ไว้ อันนี้เป็นกระเป๋า ปืน SKS รถถังน้ำมัน โอเค เมื่อต้นไม้หัก <laughs> อันนี้เลย มีอย่างเดียวตรงนี้เปิดเข้าไป อ๋อแตกบ่ มี ล็อก หลายแท้ สู้คือพากันมาหลายแท้ <laughs> สูมากันพากันมาให้อย่างหลายๆแท้เฮ้อ เอาหมักแตกไปกิน <laughs> แต้ม ข้างเลย <laughs> อ้าวข้างเลย <laughs> ดึกมักแตกมาเดียวเกมข้างเลย <laughs> โอ้ ดึกมักแตกมาเดียวเราเกมข้างเลยเว้ย โอ้ <laughs> โอ้ยซื้อมา3ตัว4ตัวมาลุ่มมาร่วมร่วมอยู่เว้ยโอ้ห่านั่น <laughs> ว่ามักแตกหน่วยเดียวยัดเข้าไปเลยมักแตกเก็บได้บักหลายๆหน่วย เข้าอันนี้เด้มีอย่างเนี้ยมีเครื่องดีบ่ แห้งว่าบ่มีอย่างเฮ็ดเลยแห้งว่าว่างๆอยู่นี่ <laughs> โอ้ย ต้นไม้ล่มมันแม่นมันอยู่แถวกองไม้วะ เพราะว่ามันเขียนว่าต้นไม้ล่มแต่บ่แน่ใจว่าเป็นต้นไม้ล่มหรือต้นไม้ตกใส่ต้นไม้ตกว่ะ มันแปลได้ทั้งตกทั้งทับเว้ย โอเคมา ก็ไม้มันสะจังซี่เนาะ มันพวกนี้มาตัดไม้เถื่อนไม้อยู่ลาวเบิดเบิดเลยเว้ยหมดย้อนพวกนี้ แม่งเลาะตัดไม้เฮา เลาะตัดไม้เถื่อนพวกนี้ เนี่ยอยู่เทิงกองไม้วะ ขึ้นได้วะเนี่ย เอามาเฮ็ดหลัว <laughs> อีแม่อยากได้มาเฮ็ดหลัว เนาะช่วงนี้พื้นหลังดังไฟหน่อยอีแม่อยากได้มาเฮ็ดพื้น <laughs> ขอเนี่ยจักท่อนสองท่อนได้วะเนี่ย อ๋อเมื่อยเฮงแท้ตัวละครนี่เฮ้อ กินน้ำใส่ดูเมื่อยเฮงป้านนี่นะ ซัดเข้าไป แสบ ฮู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  ฮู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  ฮูฮูฮูสู่ยิงกันเล่าสู่ยิงกันเล่า ใส่ สู่ยิงกันอยู่ใส่ โอ้นี่ว่ะ นี่ นี่เนาะ สำเร็จแล้ววะ โอเคสำเร็จ <laughs> โอเคต้นไม้ทับหัวมันนี่เลยหมอนี่เป็นยังไง หัวหาย หัวหาย โอ้ยังบ่ตายเนาะตัวนี้ต้องเอารถยกมายกเอาไม้ออกก็จะพื้นแล้วเลยเนาะทันทียังบ่ทันตายเทื่อเนาะนี่นี่เด้ยังบ่ทันตายเทื่อ <laughs> หมอนี่ยังบ่ทันตายเทื่อ เอ้ มันยังยกมือช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่นี่เด้เด้เด้บ่ทันตายเทื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามคนมาช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อสิตามคนมาช่วย ใจเย็นๆเด้อ ใจเย็นๆเด้อ กำลังไปตามคนมาช่วยอยู่ บ่ทันตายติ บ่ทันตายติ กำลังนำคนมาช่วยอยู่ โอ้ กำลังนำคนมาช่วยอยู่เด้อ เอาเป็นหยัง เจ็บแฮงบ่ มียาแก้ปวดให้เอาบ่ เอายาแก้ปวดไปกิน บึ้ม <laughs> ยาแก้ปวดเนาะ <laughs> นี่แหละอยากได้ระเบิดหลายๆเลย มาลินจะซี่แหละ เออ ขึ้นได้บ่นี่ โอ้ ขึ้นได้นี่นะ ไป บ่ทันได้ยิงปืนจากลูกมานี่ เออ คน <laughs> โอเคไป เขาเห็นมียนต์ขึ้นมาทางทิศเหนือนี่เนาะ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่ง น่าจะมีเดินยนต์อยู่หั่นแหละไป เอาไปปลดล็อกเนาะ ปลดล็อกเดินยนต์ใหม่ บ่ได้ยิงเลยเว้ย อยากได้พวกนี้ไปเฮ็ดพื้นเลยนี่ อยากเอารถอันนี้ขับไปเฮ็ดพื้นนี่ คีบเอาไปใส่รถคันนั้นได้บ่วะ รถ66หั่น แล้วก็ไปเฮ็ดพื้น <laughs> แท่งนี่เลย มีเควสบ่ มีภารกิจหยังให้เฮ็ดบ่ บ่มี โอเคไป ภารกิจก็โคตรหลาย มันนี่ให้หยัง เอาหมกแตกบ่ เอาหมกแตกบ่ <laughs> ไป เบิ่งดู มีหยังอีก มีหยังให้เฮ็ดแหน่ อยากได้ไปเฮ็ดพื้นน่ะกองนี่นะ ได้จักกองนึงนี่ กุ้มอยู่ในปีหนึ่งนี่ <laughs> พวกนี้เอิ้นยนต์เราติบอก โอ้ ทางนี้ยังบ่ทันได้มาจากเทื่อได้นี่ มีรถกระบะแน่ มีมองเมียนเครื่องแน่ ถังน้ำสี สีดำไข่มุก สีพื้นฐานเงา โอ้ นี่สีเนาะ น้ำยาเฮ็ดความสะอาดเดี๋ยวนี้นะ น้ำยาถูพื้นเนาะ แล้วก็ถังน้ำสี อ๋อ แล้วก็มีอย่างอีกบ่นี่ เบิด ของนี้ล็อก บ่ได้ล็อก โอเค เปิดออกมา มีกระตุกน้ำ ทิป เราเอากระตุกนี้ไป โอเค ไป มีอย่างเนี้ยแถวนี้โฮงตัดไม้เถื่อนเนาะนี่ ป่าแถวนี้นี่โล้นเบิดเลยย้อนพวกนี้ อยู่วังเวียงนะ นี่รอตัดทิ่มเบิดเว้ย นะ ป่าไม้แถวนี้พวกนี้รอตัดทิ่มเบิด อุ้ย โจรว่ะ หมอนี่ว่ะ หมอตัดไม้ หมอนี่ว่ะ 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 หวาย มึนเลย บ่ได้ยิงจักโต ອໍ ກະແຈບໍ່? ກະແຈບໍ່? ກະແຈມີບໍ່? ກະແຈມີບໍ່? ເຮີ້ຍ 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 ຍັງ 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 ມັນບໍ່ຈົບ ມັนบ่จบ ມັນບໍ່ຈົບ ມັນບໍ່ຈົບ ເຮີ້ຍ ມັນບໍ່ຈົບ ມັนบ่จบ บักนี่นะ ແທ້ມີກະແຈນີ້ຊິຂັບລົດນີ້ຫ້ອມຕັກເລີຍ <laughs> ໜີບຫົວມັນ. ຍັງ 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 ຍັງບໍ່ຈົບ ຍັງມີຢູ່ທາງລຸ່ມ ມັນຍັງບໍ່ຍອມຈົບ ມັນຍັງບໍ່ຍອມຈົບ. ກິນ ກິນຂະໜົມເນາະ. ຢູ່ໃສອີກ? ສູຢູ່ໃສອີກ? ຫື? ສູຍິງກັນຕຸ້ມຕາມ ຕຸ້ມຕາມຢູ່ໃສ? ໂອເຄ ໄປ ໃສ່ ໃສ່ ສູຍິງກັນຢູ່ໃສ? ຫື? ສູຍິງກັນຕຸ້ມຕາມ ຕຸ້ມຕາມຫັ້ນຢູ່ໃສ? ຫື? ອັນສູຍິงກັນບຶ້ມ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 ຫັ້ນຢູ່ໃສ? ຍົນມາແລ້ວ. ຢ່າເຂົ້າເນາະພວກນັ້ນເນາະ ໃຫ້ເຂົາເຂົ້າໄປກ່ອນ. ໄປ ໝໍໃດວະ ຍິງກັນບຶ້ມບັ້ມບຶ້ມບັ້ມຢູ່ຫັ້ນ ເລັງຖິ້ມໂລດ. ບໍ່ຮູ້ວ່າມັนເປັນມົນລະພິດທາງສຽງນີ້ ສຽງຍົນກໍໂຄດແຮງ. ໃສ ມຶງຢູ່ໃສ? ອໍ ເຂົາຍິງຢູ່ພຸ້ນ. ໂອເຄ ໄປແລ້ວ ຍົນຄັນນັ້ນ ຢ່າມັນ. ສຳຫຼວດຕໍ່. ຕົວນີ້ຖັງແກັສ ຖັງນ້ຳມັນ ລົດກະບະ. ມີຫຍັງໃຫ້ເບິ່ງອີກນີ້ແຖວນີ້ນີ້? ເບິດແລ້ວແມ່ນບໍ່? ເບິດແລ້ວເນາະ ເຂດນີ້ບໍ່ມີຫຍັງເຫຼືອແລ້ວ. ໂອເຄ ດຽວມາເປີດຈຸດຕົວນີ້ກ່ອນ. ຢູ່ໃສວະ? ກີ້ຍົນມັນມາແຖວນີ້ ແຖວທົ່ງພຽງແຖວນີ້ ມາແລ້ວ. ໂອເຄ ເອັກໂຄ 1 ນີ້ເນາະ. ເອົາ ມີຍົນມາພໍດີ. ໂອເຄເນາະ ດຽວຄັນຊັ້ນເຮົາກັບຕົວນີ້ນຳເລີຍ. ໂອເຄ ສຳລັບພາດນີ້ກໍສ່ຳນີ້ເລີຍເນາະ.